เลิกงานวันนี้ มีนัดกับไผแล้วบ่ ไอ้นี้สิขอเลี้ยงข้าวสักวันได้ไหม ลาบก้อยซอยแซ่ แวะเติมฮักเติมใจ คนคืออายหุ่นบ่
โอเคตอนนี้ได้เวลาทำงานแล้วฝนหยุดแล้ว
กินข้าวแลงน้ำบ่พ่อมีสิทธิ์ได้เป็นนางในใจบ่นอ สั่งยังความหา กระบองผักใส่ฮักที่จริงใจ ไม่ไกลไม่ไกล ร้านลาบอยู่หน้าโรงทอง น้องสาวคนงาม
ไป แก้คอด
อ๋อเอาไปเลย
สั่งย่างความรัก
อ๋อก็มาเนาะโค้งสายเลย
ในวันนี้นะครับเรา ก็ พ่อซื้อทีมงานนะครับ
คำว่ามิวสิก
ยังก่อนครับ
คำว่า
คำว่ามิวสิก คำว่ามิวสิกอยู่
ใส่ไหม โอ้ย มารวด
กุชินารายครับ
5-6 เซนหมด
กุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับครับคอดใส่เลยครับเดี๋ยวเราจะหาสายมันบ่มีบ่ได้เอาสายมาช่วง
สายยังพ่อ
สายไหนครับ สายจากมาใส่ ออกจากมิกมาใส่คอร์ดออกจาก
เอาตัวเก้าใส่อันใดครับมันบ่คือกันครับบ่แม่น XLR ป่ะครับ
แม่นเดี๋ยวมันบ่ยาวเฮียงนะเดี๋ยว ได้ เอาสัญญาณจากนี้ออกมาแล้วมาเข้าตัวนี้เลยเนาะ
นี่เด้ครับคู่สีดำนี่บ่แม่นบ่
ว่าโหลดมันอะไรใส่อยู่ ไม่ใช่ EQ เนาะ
ครับบ่ใส่ครับ
ถึงมา ออกจากอะไรมันก็เป็นคอร์สเนาะไปโพสคอร์สทั้งหลายเลยเอามาเลย ใส่คอร์สเด้อ มันเป็น โอ้บ่ถึงทางยังไงเนาะ
ก็
นับแต่เทียมไหม
เสียบใส่แล็กเก่าก็สิบ่เข้าได้อยู่บ่ครับ
นะ
สิบ่ถึงอยู่บ่ครับ ตอนนี้กำลังหาว่าตู้ไหนมันผิดนะครับ ตู้ไหนดอกผิด อันนี้ใบชั้นหนึ่ง สองนะครับ
หาเดียวกันครับ
ไอ้ใบได้ครับ เดี๋ยว สองอันเดียว ไอ้มันดังอยู่ใบไหน
ไปนี่ ไปเถอะ
เอาสลับสาย
สลับกันนะครับ
เอามาเสื้อ
เพราะว่ามี ตู้ที่ต่อสายผิดไม่รู้ว่า จากสายลำโพงห
ไปนี้
รือว่า
ว่าจะนี้สีแดง
จากในตู้ครับ เดี๋ยวเราต้องรู้ให้ได้ ใบสองป่ะครับ นะ
ไป
เอาใบสามก็ได้ครับ
ยิบว่าไปสอง
ปิดสอง สามใบ สี่นะครับ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน เปิดใบสามไว้ครับ นะครับ เปิดทางนี้ครับใบหนึ่ง มาเปิดทางนี้ใบหนึ่งครับทางนั้นเปิดไว้ก่อน
อันนี้เปิดไปก่อนครับ
ตู้นี้เป็นตู้ปากโหลดครับ ปากโหลดมันก็เลย ฟังยากหน่อยนึงแต่ว่าไปตู้อะไรก็ฟังยากหมดแหละ เพราะว่าระบบมันใหญ่ครับ ฟัง ระบบมันใหญ่คือมันหลายดอก มันดอกมันเยอะนะครับ เดี๋ยวเราต้องเทียบกันว่า ตู้ไหนมันถูกมันผิดของจริง คือฝั่งนี้มันถูกหมด ฝั่งนี้มันผิด มันสลับกันมันมีถูกสองตู้แล้วก็ผิดสองตู้ นะครับฝั่งนี้ เดี๋ยว เราต้องดูให้ได้เราต้องเทียบใส่กับฝั่งที่มันถูกว่าฝั่งนี้ตู้ไหนมันถูกของจริง นะครับอย่างงนะครับ มาเลยครับเปิดมาเลย บ่ดังบ่ พอครับ ปิดใบสาม เปิดใบสอง ปิดใบสองเปิดใบหนึ่ง เดี๋ยวแล้ว โอเคปิดไว้ มาฟังนี่ไปนี่ครับ ได้ขึ้นมาพี่ครับ <laughs> บอกแล้วขาลอยแทบไปนี่ จีนนั่งร้านนี่นี่ อ่ะ ตอนนี้ใบหนึ่งดังเนาะครับ เปิดใบสองนะครับ โอเคปิดสองไว้ เปิดสาม ปิด3เปิด4เดี๋ยวเด้อ ผมสงสัยเอาใบ3น่ะ เดี๋ยวเปิดแต่ใบ3ก็นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปน้ำไป
ระวังเด้อมือน้ำเด้
ว่า โอ้ยอาชีพเก่าคือกันละเนี่ย
ใบสาม
เปิดใบ2กันนะครับ เห็นไหม เปิด1 2มา 2 3มา 3 4มา ปิดมาเลยครับ เพราะ ในตู้มันผิดครับ3ใบเลย
บ่
นะครับ เราต้องสลับอยู่
สลับหู
บ่ครับสลับ
โอ้
นี่คือการ วัด RTA นะครับว่าระบบของเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ แต่ละจุดเนี่ย การทำ เสียงเนี่ยแต่ละจุดเนี่ยมันจะเสียงไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับสังเกตได้ว่า เส้นสีเขียวเนี่ยของไมค์ ของเราเนี่ยมันตั้งอยู่ตรงนี้มันได้เส้นแบบนี้เวลาเคลื่อนย้าย มันจะเป็นเส้นอีกแบบหนึ่งครับ ใครที่โฆษณาว่าตู้ เสียงเหมือนกันทุกจุดไม่เป็นความจริงครับอันนั้นคือเขาโกหก นะครับไม่มีตู้ไหนบนโลกนี้ที่จะเหมือนกันทุกจุดนะครับมีแต่เสียงคล้ายๆกันนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานลองขยับไมค์ดูแล้วเรามาดูเส้นนะครับว่า มันจะขยับไหมเดี๋ยวผมจะแคปไว้ก็ได้ครับ capture ไว้นะครับ เส้นสีเหลือง สีขาวเนี่ยก็คือเส้นที่ไมค์อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวจะขยับเฮ้ย ขยับไมค์มาตรงกลางกันนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ โทนก็จะเปลี่ยนไปตามจุดแล้วก็ตาม เอาลงอีกแน่เอาลงอีกแน่ โทนเสียงก็จะเปลี่ยนไปตามจุดแล้วก็ตามลักษณะสะท้อนหรือตาม องค์ประกอบของตู้ลำโพงนะครับ ในแต่ละพื้นที่นะครับนี่ครับเสียงก็จะเปลี่ยนมันก็จะเปลี่ยนน้อยเปลี่ยนมากมันก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบตู้ของผู้ออกแบบตู้นะครับ นะฮะส่วนใบนี้ เราเป็นตู้ปากโหลดนะครับ ของชุดนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาทำโทนเสียงกัน delay ผมทำเสร็จแล้ว delay เนี่ย การทำ delay เนี่ยคือทำใบที่อยู่ด้านหน้าเสมอครับ การทำงานของ delay คือมันจะรอ ก่อนค่อยทำงานนะครับ เราต้องใส่ค่าสำหรับตู้ที่อยู่ด้านหน้าเสมอ จู้ไหมครับ หาสายไฟสั้นๆมาครับ สายไฟสั้นๆ
เดี๋ยวเด้อใส่ลองลำโพง นั่นบ่
แต่ลำโพงพ่วงเรื่องมันนั้น
สายไฟสั้นๆเดียว
หวย
สายที่เฮาม้างออกจาก
อันนี้ได้ปะ
ต่อเอาต่อกันมาครับ
ต่อเดี๋ยวต่อมันยาว
เอาต่อมันยาวจังไดมันสั่นพด
น้อยๆ
บาทนี้ เลข1บวกมา2บวก1ลบมา2ลบ นี่ก็1บวก มาอหย่างนี้1บวก มา2บวก ก็ถืออยู่นะ
ไม่ฝันนี่เห็นแล้วน้อยก็ตัว
นี่ มันผิดมาจากไส มันผิดมาจาก ถ้ามึงนี่ถึกมันสิผิดมาจากไสวะ แต่เฮา
จะได้สั่ง
ฮะ
เฮ็ดเองนี่ว่าได้ต้องโทษไปผมเฮ็ดเอง
บ่
แม่น
เดี๋ยวทานอยู่ไสครับ
ที่รบกวนว่าให้ทานเนาะ
ลำโพงก็ซ่อมมืออย่างนี้มัน
แบบ
เข้าใจมันขาดกันยังบ่ขาดอยู่
อยากให้ลำโพงขาดบ่
<laughs> บ่ล่ะยังฟังมาเมดมันเบียดต้องกลางแหลมเบิ่นว่า
คักบ่แม่นคักคัก
เอา ตานั่นเท่านั้นแล้วก็มัน
มันก็ไปอยู่นะพ่อ
ไป
แต่ดอกนี้พัง นี่หนวด
รุดดอก
มันหลุด
รู้แต่สะดือนะ
เออ เป็นจังได๋ล่ะเอายาเดี๋ยวจะนั่นเนาะ
แม่นแอมพังน้ำนี่ป่ะ
จักแหละ
<laughs>
ฟังเลยบ่
กลางบ่ค่อยนั่นมีแต่
นี่หนวดมันหลุด
ส่วนมากเบส
ต้องแกะออกมา ส่วนมากแอมเบียดบ่ครับพังเอาวะ
เขามีหนังสนิทขาดแล้วนี่ตัวขาดนี่
มันผ่านมาจากทางเรือ
คือดัง
มันก็มาอยู่นะ มันก็ถืออยู่
มือต่อไปเนาะมา
นี่ถืออยู่นะ
ว่ามันเด้งไปนำกันอยู่
เดี๋ยวว่าสั่น เอาสายลำโพงมาเสียบเบิ่งกันนะครับ ไอ้นี่สาวมา เอา ดึงขวาทั้งแอมมาครับ
ลงมาเลย
โกตั้งแหลม
แม่นครับเอามาจิ้มเบิ่ง
ก็ต้องหมุนบ่
มันคือ สิบประดัง เอาใบที่สองอะนะครับ ใบนี้ก็ได้ ดึงออกมือนะ
ครับ
这个会让
ตอด
มัน
เดี๋ยว
ปวดแล้วดึง
ดึงไม่ได้ปะคีมดึง
เอา ปลดมาคือเรา
เอาแกเอาแกก่อน แกก่อน
เพิ่มหมุนนั่นเด้อมัน ไปโค้งเซ็กแปรนะ
อย่าไปดันจากหลังมันนะดันจากพ่อ เป็นดันจากหลังมันก่อน มาแต่น็อต มันสั้นเพราะ
ผ่อนลงก่อน เดี๋ยวเด้อหมุนขึ้น ผ่อนลง เดี๋ยวผ่อนทางพุ่นลงนะครับผ่อนตัวพุ่นลง บาทนี่ ผมเห็นแล้วครับ เดี๋ยวเอามาเบิ่งสายสัญญาณบัดนี้ มันมาจากแอมครับไอ้ประกอบเลย
ลงมาเลย
<laughs> บาทนี่
ต้องไล่หาปัญหาแล้วบัดนี้
สายสัญญาณ สัญญาณเม่น กลางเม่น
อันนี้คืออย่างครับ
นี่คอดเม่นกลางนี่มาจากไอ้นี่ไอ้บุละ
เดี๋ยวบัดนี้
มาจากคอด
เขาก็ลิงมานี่เห็นป่ะครับ
ครับ
ลิงมานี่
ครับลิงไปใส่ตัวนี้เม่นตัวนี้เม่นตัวนั้นรับ
ตัวนี้เหรอครับ
ตัวเบส
ตัวนี้เบส
อยู่ใต้นี่เบส
หัวกลางไม่เส้นเดียว
ครับ
ห้องหมุนเบิ่งกันนะห้อง หมุนเบิ่งกันนะ
มันก็เฮ็ดเองเนี่ยว่าต้องโทษไปโทษ เฮ็ดเองเลย โอ้ย
เบบ มันเป็น สาย balance นะ อันนี้ เขาเอา
เขียวเขียวเขียวสอง
เขียวเลข2ขาวเลข1
ครับ
ขาวเลข3
ขาวเลข3ครับ
ซึ่ง ผมว่ามันติดอยู่เส้นนี้
บอก
ความแห้ง
ตีนปั๊บทั้งเอาเป็นการเจ็บ
<laughs>
ตีนปั๊บอยู่ลุ้มมันปึ๊บเลย เอามืออ้อ
สีแดง
ฮะ ปิดปะ
เดี๋ยวครับผมไล่ก่อนแดง
โอ้ตัวนี้พูดได้เอาหุ้มเอาก่อน
พอมีแนวเช็คสายป่ะครับ
โอ้ยเนาะ
อยู่บ้านป่ะ เอ้ยเอามาเถอะละ
โอ้นึกว่าเนี่ยขนออกมาเหมือน
โอ้ยอยู่กันเลยแล้ว
อ๋ออีปล่อยออกมา
ไม่เห็นเนาะมียามลาย
เอาน็อตดูดเขาเลย
เองครับ
เอาตอนนั้นแล้ว เขาแลกกันแล้ววันนี้
สองอยู่แดง
แล้วก็เพื่อฉลอง6 นาฬิกา
ต้องมีแนวเช็คสายครับ
เดี๋ยวนะเอา
เดี๋ยวพ่อท่านกับพ่อเอา XLR เอาสายสัญญาณที่อยู่ในกล่องเข้ามากกันนะ
ไปเอาละเสร็จละ
ที่มันชั่วๆน่ะ
ส่วนมากนี่ ดินแดงเนี่ยจะบวก
แม่นครับแดงกับเลขสองนะเอาพอประกอบขึ้นกันมันก็ถือกันนะ
นี่ดิก็
มันคือสลับอ่ะ เฮ้ยสีเท่าละมาเส้นเดียว
ล้างมันจะเป็นเลย
ตามภาษาละคามโกสุม โบดออดิโอ
<laughs> สวัสดีครับพ่อ
อาจารย์
โอ้
เพิ่นเป็นลุง
ฮอดบ่ล่ะ
พอบ่พอบ่ โอ้ไทยได้เรา
สอง เอ๊ะมันคือเป็นแจ็คอันนี้วะ
ฮะ
ว่ามีตัว
บ่มี
แจ็คอันนี้ นี่เดียวปะ
มันบ่มีแบบลิงแบบตัวเมียมัน แล้วก็ แบบเป็นแบบนี้แหละส่วน ของประเทศมาเนี่ย บ่มีตัว
เอ๊ะเดี๋ยว เอ๊ะเดี๋ยวเขาจังสิลิงได้
มีบ่ที่เป็นแบบนี้ หัวนี่
บ่มีครับพ่อก็ต่อถืออยู่นะ
บ่
เห็นบ่ครับ ว่าอันนี้เช็คสายมันเหรอครับพ่อ
เอานั่งเชือกสายมา
เดี๋ยวผมจะไล่อยู่นี่ไปถ่า เสียบบ่ได้
ว่างนี่ล่ะ อ่ะวางไว้หันละมันยังหาบ่ยาก
สายก็ถือ
หาบุพี่น้อง
<laughs>
หนังเหี่ยวอยู่ตอนนี้
โอ้ยเขากินไม่ไปบ้านเลยเนี่ย
แน่
เอาพ่อมาเบิ่งกันครับ มาผมดูแล้ว
มานั่งเฝ้ามานั่งเฝ้า
มึงญาติเด้ เอ็ดโคพัดเพชรได้มึง
นั่งเฝ้านั่งเฝ้า
แอมตัวนี้ครับ
ตัวเดียวบ่
ตัวนี้ฟังนี่
อืม
มันกับเฟส อยู่ข้างในมันบ่คือหมู่มันอาจจะบวกเป็นลบลบเป็นบวกครับอยู่ข้างใน หมู่นี้มันตรงกันเบิด
ติดไว้เนี่ยเอากระดานเนาะ ตัวนี้จื้อบ่
คือยามพ่อจะใส่พ่อห้ามใส่แค่นั้นนี่ครับ
บ้านนี้
บัดนี้เสียงกลางใส่4 channel มันบ่ครับ
ครับ ที่เส้นนั้นสี่ใบใบละเส้นนั้น
แม่น บัดนี้ เดี๋ยวลองเปิด3ใบใส่กันเบิ่ง ไอ้เสียบเลยครับ เสียบตู้เลย
เสียบบ่ได้บ่
แม่นครับพ่อเอาขึ้นไปเลี้ยงก็ได้เลี้ยงให้มันถูกต้อง
เช่นเลย
ไม่หอนเลยบ่ได้ร่อง
ฮะ
กันไม่หอนไหม
ล่องครับล่อง
เอาดึงขึ้นเลยบ่
ฮะ
บ่ไอ้เสียบกันเสียบกัน
เสียบก่อนบ่
เท่มันคือตาม
ระวัง จังหวะโอ้มันจะเย็นมันจะบ่แสบมาตั้งมา
ตัวเลือกไปตัวเลือกรอบอ่ะ
ลวกเนื้อมันเย็นมันบ่แสบอยู่มัน แล้วเนาะ
บ่เลยแล้วเนาะ
ไม่ได้ข้านรับหมาเนี่ยไป
เอาหาเลยครับหาเลยครับเดี๋ยวผมย่างไปเดี๋ยวฟังอันนี้ก่อน
หาเลยครับไปเลย
ฮะ
บ่เดี๋ยวพูดคนนี้
ไปเปิด
ค่อยกับพี่
เปิดเบอร์ตึ้งเปิดเบอร์3อันที่ถูกต้องเปิดเบอร์เลยครับ
นั้นมีต้องใส่มีใส่ตัวนั้น
เปิดเบอร์เลย
อยากรับเปลี่ยน
อีกนึงกันนะมีปัญหาอะไรเรา ปิดไปปิดมีปัญหาไป เปิด ปิด บอกมาบ้างครับ
ผมเห็นเนี่ย
ไม่เย็นนี่ ย่ามเปิดอันนี้ปัญหาเสียงมันสิหายไปเอาเปิด นะครับเอาปิด
มันดรอปงูลงมา
มันดรอปงูลงมาครับ
ดีแล้วครับ
พิษตัวนี้กลับ
โอเคครับ
ไปนั่งก่อน
ปิดไป
จังหวะขัง
ไม่ควันว่ายกันอยู่นี่มันเนี่ย
ไป ถือย่านบ่
มา
ดึงซ่านออกมันเยอะมันเนาะจะเฝ้าหมาเลยนี่ ทั้งลวกทั้งก้อยเด้อหัน
เอาหาครับพ่อ
นั่งก่อน กองทัพเดินด้วยท้องได้มัน
น้ำล้างมือ
ผลอุปสรรคนี่ละ
ผมนี่เรา
มาสุกคนเนี่ยจ้อยเขามา
มาไหม
แบ่งกับสัญญาณกับแบ่งเทื่อนั่นไปแบ่ง
แบ่งมาแกงไปแกงมัน
นะ
โอ้
ไหวดิ เราจะแบ่งกัน
อาจารย์เคยเปลี่ยนอิหยังบ่ครับ ไอ้
สัญญาณไอ้แจ็คแคนนอนมันนะ
แจ็คแคนนอน
ครับ
ของแอมตัวนี้
หลายเกือบ
เรียกทุกตัว
ผมเปลี่ยนออกเปลี่ยนออกเปลี่ยนออกสินะฮะ
อ๋อ คืออาจารย์เลยเปลี่ยนไปเลยทุกตัวเลยมันแบบเอาของดีใส่บ่
ส่วนหลายผมจะมากครับมันเป็นของธรรมดาผมก็เลยเปลี่ยนเป็นนิวทิกนิวทิกนิวทิกมัด
อ๋อ
ย่านหาผมมันเป็นไปได้นะ
ซับซ้อนมหัน อาจจะสลับมหัน
นั่นละ
พวก
บางเทื่อมันอายุหลายแล้วเนาะบางเทื่อมันว่ามันแม่นอยู่มันบ่แม่น ไอ้ประเทศจังไดเนาะสายสิริดูตัวนั้นมันต้นขันเลยบ่ ที่
อาจารย์ เอาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังนี่แหละครับ
บ่ ดันสองนะแล้วกัน ว่ามันสายสะดือขาด
แม่นครับสายสะดือมันขาด
มัน
บัดกีบ่อยู่อาจารย์เอาสายลำโพงพันตรงเลยครับ สายลำโพงไปพันเลยบ้านเอามันหนีบใส่กันก็ได้
เขียนออกมามันมีตัวสำรองอยู่
ดอกสำรองครับ
ชุดเชฟปะโปอันนี้นะชุดเงี้ยนน่ะเชฟป้า
อ๋ออันนี้โปร
เลยว่าจะให้จูนนั่นอีกนะกันเงินบ้างมาจูนเฉพาะอันจัง
<laughs> เที่ยวหนาใช่ครับ
น้องเราเนี่ยละ
<laughs> เออ คำละอันนี้
เพราะว่าออกจะได้บางเทื่อกะบางเทื่อสองหมองน้อยก็ยาว่าแปดแปด <laughs> พอได้ฮอดนี่ เอาแปด
โอ้ยได้แฟนนังหักอายคือใส่อักแห่คือดินหักแม่คือน้ำหักน้องคือนักร้องชอบหักเมาไหมคือนักร้องชอบหักเมาไหมคือประสงค์สะใจนังเลยพี่มีเป็นผมสาวคนกะสร้างเสียวให้รอเสียวอายเสียแล้วหักอายแล้วใส่บ่กัดขึ้นใส่กะวันกะเครื่องเอาขึ้นเยอะใส่หรือสิให้นางหาเลี้ยงพี่ยอตุกกิ๊กจูจีเชิญใส่พี่จ้า หากเนื้อมากมายเชื่อพี่ชายไม่มีปัญหา อะไร ก็ได้ ใส่ไปตายนั่งก็บอกว่า ให้ปีนหลังใส่หน้าผากระโดดลงมาพื้นดินก็
แต่ละครับทีมงานไปใช้เบิด
ทีมงาน ทีมงานไปใส่มือครับ
พ่อผมสิบอกย่ามตั้งตู้เบสเนี่ย ตอนนี้มัน
มาฟังน้ำเดียว
มา เวลาตั้งตู้ครับ เวลาตั้งตู้เดี๋ยวเขาต้องเร่งครับเบสน่ะ เดี๋ยวมายืนเร่งเลย เนี่ย
อ๋อมันไม่ได้เวทีครับมันก็ ตามจริงการนั้น
อ๋อ
นั่นแหละ
อ่ะ
เวลาตั้งจริงไหมครับ
เอาไปก็แล้ว
คือมันเกิงเดียวคือมันแนวเดียว
ให้
เป็นเวที
มันให้เบสเนี่ยให้มันเอียงหนีจากกันหน่อยหนึ่ง
หนีจากกัน
แม่นครับค
เบี้ยวนอกเนื้อเบี้ยวนะ
ือเวทีมันตรงหน้าเนี่ยนะครับ
แสดงว่างะไอ้งะไปต้องน้อยบ่
แม่ทางพุ่นก็งาออกทางข้างทางนี้ก็งาออกมาทางข้างให้มันเอียงไปหน่อยหนึ่ง
เอาข้าง
นะ
เพราะว่าเวลาเบสที่มันสมมติว่า มันจะมีบางเทื่อมันหายหน้าตู้แม่นบ่ครับ
อ่า
มันสิหายเป็นทางยาวเลย
อ๋อไงองค์หนีจากกันหลายปานไหน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวหลักการที่มันหายเนี่ย คือเหตุผลของมันคือ สมมติอยู่หน้าตู้เนี่ยนะครับ ตู้เบสเนี่ยมันจะมีเสียงกระจายไปจังซี่เห็นบ่ครับ
ออกข้างมัน
ออกทางข้างเนี่ย งงกระจายวันนี้สมมติตู้หนึ่งผมอยู่ทางนี้คือผมนะอีกตู้หนึ่งอยู่ทางพ่อน่ะพ่อยืนตรงกันก่อน บัดนี้ พ่อเป็นท่านผู้ชม มันจะหายอยู่ซื่อพ่ออ่านปะ คือระยะจากพ่อไปถึง คนฟังเนี่ยระยะนั้น กับระยะนี้ ระยะนั้นมันสั้นกว่าอันบ่ครับ ระยะนี้มันยาวกว่า บัดนี้ถ้าเวลาอันบ่เท่ากันเนี่ย หม่องชื่อตู้มันจะหายเพราะว่า ตู้ของผมเนี่ย มันไปจั่งซี้เสียงมัน แม่นครับเสียงที่มันไปจั่งซี้มันจะไปทับกันบ่ครับ ไปทับกันอยู่จุดนั้น บัดนี้ ระยะที่มันไกลกว่าเนี่ย มันจะเฮ็ดให้ มันหักล้างกัน เพราะว่าคลื่นความถี่มันไปบ่ตรงกัน แต่ว่ามันจะมาดังตรงกลางเวที แม่นบ่ครับ บัดนี้เราต้องเอียงให้มันหนีจักหน่อย พ่อก็ต้องเอียงไปทางพุ้น จักหน่อย
ออกทางขวาขวาพูดออกเอียงซ้าย
แม่นครับ แม่นครับ แม่น เอียงหน่อยเอียงหลายได้พ่อต้องทดสอบเอง
ต้องปรับหาเอาเอง
ทดสอบ
ทดสอบหาเอง
น้องก็จะ ออก อย่าหุบเข้า
แม่น
เออเลี้ยว
แต่ว่า
แม่น
เลี้ยวห้อยแห้ง
ว่าเฮาก็เข้าใจผิดนี่ว่าอย่างนั้น
เขา
แม่นยิ่งหุบเขา ยิ่งผมหันหน้าไปทางนี้มันยิ่งไปเห็นบ่ล่ะครับ คือหลักการคือ ผมจะให้มุมกระจายผมหนีจากทางนั้น
เพราะว่าตอนมันบอดตะกี้ก็คือเวทีมันบอดเลยแดงหา แดงหาอยู่เวที
ครับ
ตะกี้
นั่นแหละ
จะก้อมเลยกระจายออก
ลักษณะ
ไปเสีย
คือเวลามันบ่เท่ากันมันก็เลยหาย
เบี้ยออกนอกทำไม
แม่นครับสมมติมุมกระจายผมไม่สินี่ยิ่งผมหันเข้า นะครับมันยิ่งไปทางนั้นครับ บัดนี้ผมหันหนี มันก็ยิ่งไปทางพุ่น ไปของพ่อก็ไปทางพุ่น มันก็สิดังอยู่ตรงกลางคือเก่า แล้วก็มันก็สิ บัดนี้รวมๆเวทีมันก็สิออกไปไกลเลย มันก็สิทั่วงาน ซึ่งหน่อยซึ่งหลายส่ำใดหันหน่อยหันหลายเราต้องหัน เราก็หันแบบ พอดีพองาม
แต่ว่าย่างฟัง
ระยะหัน
มันก็ได้เบิดดีมาตรงหน้า
ครับ
ได้เบิด
บ่ทันได้อันนี้ยังบ่นั่นต้อง ทดสอบเอา
แม่นครับ
เพราะว่าตะกี้
ต้องไปทดสอบที่หน้างาน
มันสิเลยเวทีไปตกอยู่หลังนิดจังได้ยิน
แม่นครับ อันนั้นคือถ้า แม่น
ไปลองหาเอา
แล้วบัดนี้ฮ้านมีเข้าอยู่นี่เนาะอยู่กลางนะครับ มันระยะมันส่ำกันนี่ระยะทางนี่ส่ำกันออกมาก็ส่ำกัน มันเลยมาเสริมกันที่นี่ มันเลยดังแฮง นะครับ บัดนี้ ที่ผมวัดเบิ่งผมไม่ตั้งนี่เห็นบ่ครับ ข้างนั้นมันยังมานี่หัวเบสมันสิหายอยู่ซื่อหน้าตู้ แต่พลังมันยังมีอยู่เพราะว่ามันหลายตู้ เราก็เลยฟังบ่ออกแต่ว่า อยู่ในคอมน่ะมันเห็น ประมาณนี้ครับ หน้างานเราก็ไปหันเอา
เบี้ยงออกหน่อย
แม่นครับ